สวัสดีครับวันนี้พามาหว่านแหครับ อ่ามาแรก
อ่า พาพาลูกชายมาหว่านแหค่ะมื้อนี้ มาเล่นน้ำ ร้อนอากาศร้อนร้อน เล่นน้ำมันก็จะเย็นชื่นใจ สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพาพาลูกชายมาหว่านแหเนาะค่ะเนาะ มาเล่นน้ำ หากับข้าวแลง อุ้ย <laughs> โดดโด่งบัดหนึ่งว่าหันเห็นบ่ อยู่บ่ อยู่บ่
อืม
ได้บ่ได้บ่ เห็นบ่ ฮะ
บ่
เอา
ไปนั่งบีบกันหนึ่งนะ อ้าว โอ้ย
แม่นบ่น้อบ่แม่นอีตั๋วบ่
เอา
อีทำท่าบ่ <laughs> อู้ว่าหันโดดโด่งขึ้นบัดหนึ่งเนาะ โอ้ย เซียนเซียนเซียนแหเลยนี่ เซียนหว่านเซียนหาหนูก็แม่น ได้บ่ ได้แต่บักหอยแล้วครับ
ได้สักตูนะ
อู้หน่วยใหญ่อยู่เดะล่ะเนาะ
อืม เค้กก่อยบ่
เก่งแรง หว่านแหก็เป็น
ไปไม่เอาไหม
ไปไสอีกบัดนี้
นี่ละ ไปเบิ่งรอบก่อน ยังมาเจ้า
ไปทางใด บ่ เอา จวด
ไปเบิ่งรอบก่อน
แน่
ไอ้นี่ละ
แช่ไว้ก่อนบ่
เออ ปิดก่อนไปตัดต่อเอา
มาเล่นมาเล่นน้ำเดะนี่บ่ได้มานี่เดะนี่ <laughs> ค่ะก็ฝากแหน่เด้อค่ะช่องหากินหาอยาก ลูกอีสานบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะฝากแหน่เด้อค่ะ